ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะวันนี้ก็อยู่กับเซิร์ฟปีศาจสีนะฮะไม่รู้เซิร์ฟชื่อปีศาจนั่นแหละมั้งน่าจะใช่แหละนี่วันนี้ผมมาล่าจีเนียนะบอกเลย ไม่ได้ล่าหรอกมาเล่นด้วยนั่นแหละ
หิวน้ำเลยว่ะ
ดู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  ตอนนี้มาเล่นนะแอดแอดแจกของนะตอนนี้แอดแจกแอดแจกสามร้อยฟรีนะ
สวัสดีครับทุกคน
เพิ่งน่าจะเปิดใหม่
โหลดมาเล่นกันเยอะๆนะคะแนวสไนเขาเรียกว่าอะไรวะสไนรัวเหรอสไนลูกซองเหรอลูกซองรัว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย บันตอนบัน
กูพูดผิดอ่ะ <laughs> แต่ในหัวกูพูดกูคิดสไนเอ้ยคิดคิดอันนี้นะเว้ยคิด
เดี๋ยวเดี๋ยวผ่อนเสียงก่อนผ่อนเสียงก่อน
ซองแต่ว่ากูพูดสไน ไป มันเป็นของใคร
เอายาไปเลยนี่หว่าเอายัง เดี๋ยวไปเลยเดี๋ยวไปเลย
ยังไงครับอีทโฮปอุ้ยอุ้ย
ไหนวะ
มาเลยหนึ่งสอง
เย็น
เกือบแตกครับเกือบแตกครับมืดตับมืดตับยังไงครับไม่ติดที่โดดนี้
นี่ไหนวะ อยู่ไหนอยู่ไหน ทีเนี้ยชื่ออะไรวะ
เอาใหม่ค่ะทุกคนดัก
ทีเนี้ยชื่ออะไรวะ
ดัก
เอากูตายกูลืมใส่เซต
โดนไอ้ปอไอ้ปอน้องรัก
โอ้กูละโง่ชิบหายเลยว่ะโอ้ย
ขอ
<laughs> จะมาล่าเขาไอ้เหี้ยดีเหมือนกันว่ะ
ไง
เหี้ยจัดของยังดีจะลืมใส่เซตเย็ดแม่กูว่าแล้วกูลืมขาดอะไรกูถึงว่าทำไมไปตัวเปล่า โอ้ย
ไอ้ปอน้องรักน้องเลิฟไอ้ปอจะแตกแล้วทุกคน ไอ้ปอแตก
ดูก่อนดูก่อนจีเนียสอยู่ไหนวะจีเนียสชื่ออะไรวะ เนี่ยจีเนียสจีเนียส
แตก
จีเนียสจีเนียสจีเนียสเลขที่ห้าเลขที่ห้า
ขอแตกอะไร
จีเนียสเลขที่ห้าจีเนียสเลขที่ห้าครับทุกคน
รักกูเหรอ รักกูเหรอฮะ รักกูเหรอ ชะตาหามึงต้องขาดแล้วแหละจังหวะเนี้ย
กระเป๋ากระเป๋ากระเป๋าช่วยเฮียอะไรปะวะ
แตก
อ๋อคานิกิด้วย
เก็บเลยพี่อยู่
ไหนวะ
ไอโน่อันนี้ไอโน่ โน่สวนไม่รู้กูไม่รู้
ไม่ใช่จีเนียสจีเนียสอยู่ไหนวะ
เออกูแตก กูหายโดนไม่เจอ
จีเนียสอยู่ไหนวะ จีเนียสอยู่ไหนวะ ไม่ใช่จีเนียส
พี่พี่เล่นพี่ไม่ได้เก็บของเลย เออเอาเลยเดี๋ยวของหมดเดี๋ยวกูแบล
กูแตก
ยังไงคนแบกคนเล่นอยากได้คนแบกครับก็พี่เป็นหัวตัว
กูไม่ได้ลาจีเนียสเลยกูจะแตกแล้ว
นี่ไงมันอยู่ข้างล่างกันหมดเราขึ้นมาขึ้นดักขึ้นดักน้อง รอดักรอดัก ไปดักชั้นสองอุ้ยข้างบนมีคนดักเรา
จีเนียสไปไหนแล้ววะ
ไอ้ป๋อไอ้ไม่ใช่ยาฮูไอ้มิก ไอ้มิกไอ้มิกน้องชาย ไอ้น้องไอ้น้องมิกไอ้น้องมิกยอมจำนนให้ชาติไอ้น้องรักน้องเลิฟ
จีเนียสคนไหนวะ ไม่ใช่จุดนี้ไม่ใช่
อุ้ยอุ้ย
จีเนียสอยู่ไหนวะ
อ่า
เดี๋ยวนะกูดูคิดว่า
อีซี่คิวแค่นี้ต้องชำระขอหลอยเอาแล้วกัน ไม่เอาดีกว่า น้องมิก น้องชาย แน่ หลอก มีหลอก
ยิงใครไม่ตายแล้วเนี่ย
สับหลอก มิกเจ็บ ไอ้มิกสาหัส ไอ้มิกโดดไปไหน นี่ไง
ห้องมาตะ
แตก
มุมมอตากูมุมมอตากู
โอ้ยไอ้มิกโลบากู
ไปไหนวะจีเนียสอยู่ไหนวะ
ไอ้มิกมันเลว
เออ
เป็นลูกแคนจะสู้หัวแคนได้ยัง เอ้า ไอ้ดิมยิงกูเหรอเนี่ย เกือบแตกแป๊บนึง เกือบแตก เกือบแตก ไอ้ดิมยิงกู
กูแตกกูยังไม่เจอจีเนียสเลยจีเนียสอยู่ไหนวะ เดี๋ยวนึงนะทุกคนกูดูจีเนียสแป๊บ จีเนียสอยู่ไหนวะจีเนียสชื่ออะไรวะแป๊บนึง
อยู่ของก็เก็บ
เฮียทำไมภาพมันเบลอยังวะ
ห้องนี้เขาบวกห้องนี้เขามีประเด็นว่ะ ห้องนี้เขามีประเด็นว่ะ
ก็ชื่อจีเนียสแล้วทำไมกูไม่เจอวะ
นะกูหิวน้ำที่ผายเลยนะตอนเนี้ย
จีเนียสจีเนียสบอกอยู่ห้องไหนวะ
แตก อี ซี คิว อี ซี คิว ยีอีกแล้ว อี ซี คิว
จีเนียสอยู่ไหนวะ
เกือบแตก
มาหาจีเนียสก่อนนี่ไงจีเนียส
เอาเว้ย
เนี่ยจีเนียสกูเจอจีเนียสแล้วกูเจอจีเนียสแล้ว
นี่ เอาเฮ้ย
เดี๋ยวไปห้องนี้โอ้โหไปโคตรไว
อี ซี คิว โดนจีเดียนลูไปทีนึง
ไปไหนหรือวะ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บจีเดียนโดนลุมเหมือนเดิมครับ ยังไงครับ
จีเนียสไปไหนแล้ววะ
อยู่หรอครับ เยอะขนาดนี้
แตกไอสัตว์
ไว้โดนตกไปไหน เอาตกด้วยเหมือนกัน เลยเธอไปกับฉันหลอยอีสปอร์ตหลอยอีสปอร์ต อี ซี คิว อี ซี คิว ขึ้นไปแล้วนะคะ มีคนมาหลอยเรา ไอโน่แตกครับ
กูแตก เซิร์ฟอย่างนัวเนียเพิ่งเปิดใหม่นะทุกคน
ได้แกเก็บของ อ่า มึง มึงเก็บ มึงก็เก็บไป ไอเวน
จีเนียเล่นโคตรอึด
ว่าอีสปอร์ต ดูที่ผมเก็บให้โนเนี่ยตัวเตี้ยกูแตกครับ เรฟไลจะบอกว่าฉันเป็นแฟนที่ไม่รักเรื่องอะไรใส่ใจดูแล้ว
ไหนวะ นี่นี่เนี่ยกูรอจีเนียสเลย
ไม่
<laughs> กูรอจีเนียสอยู่เนี่ยแหละ
คนคะแต่คือว่าตอนนี้เรานั้นหิวน้ำมากๆเลยเดี๋ยวมานะคะ
จีเนียสไปแดกน้ำเฮ้ยกินน้ำ เซิร์ฟพี่ชายพี่ชายของผมเองนะไม่รู้ไม่รู้ของไม่ใช่ของพี่ชายผมว่าจะเห็นว่าพี่ชายเป็นไอ้นี่ไหนโอ้ไม่รู้อ่ะเฮีย ตอนเนี้ยเอากูบอกเลยใครมาเล่นอ่ะ ใครมาเล่นนะใครมาเล่นนะน่าจะแจกสามร้อยอยู่นะช่วงนี้ เดี๋ยวรอจีเนียสนะจีเนียสไปแดกน้ำเอ้ยกินน้ำโอ้ เออใช่เซิร์ฟเซิร์ฟชื่อปีศาจสีนะทุกคนเป็นแนวประมาณ นี่เลย สามร้อยร้อยห้าสิบห้าสิบนี่ประมาณนี้นะเป็นแนวยิงรัวอย่างเงี้ยเมื่อกี้เดี๋ยวเห็นที่ผมเล่นอ่ะ นึงผมรอจีเนียสมาก่อน จีเนียสไปไหนวะ ช้าชิบหายเลยเดี๋ยวรอ สิบสามคนละโคตรไว จีเนียสไปกินนานคือไปยิงเล่นก่อนละกัน จีเนียสจีเนียส เดี๋ยวขึ้นไปยิงก่อนขึ้นไปยิงเล่นก่อนไม่มีอะไร
มาแล้ว
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วจีเนียสมาแล้ว
เจอ ใครเรียกอ่ะพอดี
จีเนียสมาแล้วจีเนียสมาแล้ว
ไหนเท่าไรบวกบวก
เยสจีเนียสร้องเพลงว่ะ
คืออะไรคะ คนดี
รอจีเนียสจีเนียสไปแล้ว จีเนียสไปแล้วจีเนียสไปแล้วจีเนียส จีเนียสไปแล้ว
ตามมานะโคพันนะทุกคน
จีเนียสจะแตก โอ้ยจีเนียส
ใครที่มาคนเดียวอะไรเงี้ยกลัวไม่มีเพื่อนกลัวสู้ไม่ได้มาตี้ได้ทุกคน
จีเนียสแตกแน่ เฮ้ย
แบ่งตี้เป็นสองตี้นะคะทุก
กูรอดได้ไงไม่รู้
แบ่งเป็นตัวตี้นะคะ
ราชาปู
ใช่นั่นแหละก็แบ่งเป็นสองตี้
จีเนียส
เจ็บไปหนึ่ง
จีเนียสไปไหนหรอวะ
โดนยิงหลังไปสเต็ปเลย
ไม่แตกไอ้เหี้ย จีเนียสหายทุกคน
จะเป็นอะไรวะ มึงเดินมามึงก็ต้องยิงดิวะกูอยู่ด้วยกันตลอดฮัลโหล
จีเนียสขึ้นบนละ
กูอยู่ด้วยกันตลอด ไอ้มีกีอาการร้อน โอ้โห อีซี่คิว
กูตามมันเกินมั่วเลยตอนนี้
ต้องยอมจำนนให้ฉันแล้วแหละ ใช่ไหม ต้องยอม
โอ้ยไม่ได้ล่าจีเนียสเลยกูยังไม่ได้ยิงจีเนียสสักตัวนึงเลยว่ะ
ฉัน นี่ไปหนึ่ง ไปสองสามสี่ห้าหกเจ็ดกูจะแตก
ผมแม่งเยอะเกิน
สู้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 อีซี่คิวเธอต้องให้ฉันยิงเฮ้ยขอยิงบ้างเหรอวะ เอื้อปืนแตกแล้วอีซี่ เฮ้ยโดนใครยิงวะ ไม่เจ็บ เจ็บ
โอ้กูแตก <laughs> เอาจีเนียสก็ตาย กูโดนคนเดียวกับจีเนียสยิงแสดงว่าใจตรงกันหยอกหยอกหยอก <laughs> กูไม่เล่นแล้วไอ้กูขึ้นไปเก็บของบนดีกว่าไอ้เหี้ยเปลืองของ
ขอถอดแว่นสักพักนึงนะคะทุกคน
เอ้ยจีเนียสเอาจริงละจีเนียสถอดแว่นเหล้าใช้เนี่ยถอดแว่นเหล้า
ใส่แว่นนะ
ขึ้นไปดูก่อน ของมีอยู่หรือเปล่าวะโหเกลือนเลย
นี่มันอะไรกันครับเนี่ย มองไม่เห็นเลยครับ
ไม่มีตัวเลยวะ เก็บของฟรีอีสปอร์ตปาฟ ตัวกูไม่มีตัวกูไม่มี
ทุกคน
จูฮ
อะไรวะมองไม่เห็น
ู ไปละจ้า เมื่อกี้กูกดแล้ว
นะคนไม่เห็นขอแว่นแล้วมองเห็นไหมไม่นะคะ ขอทำไม เห็นค่ะ ไม่มีใครถามถามนี้เลยวะ
จีเนียนอยู่นี่จีเนียนอยู่นี่ เอ้าจีเนียนไปไหนอ่ะ
มองเห็น
อ๋ออยู่นี่โอ้กูตกใจหมดเลย
เป็นแบบไหนวะ แล้วกูเป็นแบบไหนฮะ แล้วกูเป็นแบบไหน กูมองไม่เห็น กูมองไม่เห็นกูก็ต้องตีตามองดิวะใส่ได้มีคนบูลลี่ ว่ากูเถ่าเหรอ ฮะว่ากูเถ่าเหรอ
เจอจีเนียสจีเนียสแตก ไม่โดนกูยิงหรอกแต่ก็โดนกูยิงด้วยล่ะ ไอ้ที่นี่หิวของนะไอ้ที่นี่หิวของนะ
เฮ้เฮ้
โอ้ยเฮียคนหิวของเลยว่ะ
เฮ้อุ้ยโดนลุม
จีเนียสโดนโอ้จีเนียสไม่ได้โดนยิงแล้วก็ดีเฮียนั่นแม่งมาลาดกูทำไมวะ งงว่ะ กูแตกโอ้ย กูตายอย่างเดียวเลยว่ะแม่ง
ว่าจะร้องดีกว่า ดิจริงเอาดีกว่าไอ้เฮียแม่ง เสียงเสียงไม่ได้แต่คน คนบอกโอ้ นี่ร้องเพลงหรืออะไรวะเนี่ยโคตรน่ารำคาญเลย
จีเนียสไปแล้วไปจีเนียสไปแล้วยังยังจีเนียสขึ้นตึกนู้น
กูลืม
ผมเลยขีดบันดาลชักพา
เออจะดีเลย ภาวนา
ไปไหนละ
เออได้ข้ามไปเล่นมั้ง
ผมเลยขีดบันดาลชักพา
ไม่ใช่ มึงจะ
กูจะตาย
ดีกับใจ
ไม่ทันยิงจีเนียสเลยเฮีย
มึงหลอกเจ้า จะมี
เกือบตายทุกคน
ทีนี้
แต่ก็ยังไม่ตายอ่ะไอไอดอนมันออฟก็อดทำไมหรอ จะตายไปหลายรอบแล้วแหละยิงไม่ตายสักตัวเลยมันจะคนรัดจีเนียสกูไปไหนวะ
ฟ้าด้วยที
เอาขึ้นตึกนู้นแล้ว กูระเบื่อว่ะแม่ง
อีซี่เคียว
ตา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  นู่นเนี่ย
เกินไปแล้ว ไม่ตายสักที
แตกไอ้เหี้ย โอ้ย เก็บดิหิวของไม่หิวจีเนียสเลยหิวของแล้วกูตอนเนี้ย ไม่รู้เก็บไว้ก่อน จีเนียสอยู่ไหนวะ
คือถ้าเกิดทุกคนมีพูดอะไรก็
โอ้ย
เคลียร์กันนะคะทุก
โง่หลายก็ตายซะ เก็บของก่อนนี่ว่าไอ้ดอนหิวของนะไอ้ดอนไม่หิวจีเนีย <laughs> เล่นต่อเล่นต่อ กูก็ตายเฮีย โอ้ยเฮียนี่โคตรคม
ตั้งทับแว่นอะแล้วแว่นแบบ ไม่ตรง
จีเนียสไปไหนวะเก็บของแบบไอ้ดอนโคตรหิวของเลยว่ะเออมันไล่ล่าจีเนียสแต่มันหิวของ
เนี่ยเราลงแล้ว
เก็บไว้ก่อนทุกคนเผื่อไม่มีเล่น
เดี๋ยวพี่ขอไปเล่นหนึ่งหนึ่งนะคะทุกคน
เฮ้ยไปหนึ่งหนึ่งไปหนึ่งหนึ่งจีเนียสไปหนึ่งหนึ่ง
เซิร์ฟแรก หืมปีศาจ หา เอาเอา แล้วพี่มีโปรแกรมเซิร์ฟอะไรต่อไหม อะไร
เฮ้ยศูนย์หกกูลงได้แล้วไม่รู้จีเนียสตายเปล่า
สว่าง
ลงลงพร้อมกันใจตรงกันนะทำไมทุกคน โอ้กูเจอใครก็ไม่รู้ว่ะ เฮ้ยจีเนียสจีเนียสกูเจอจีเนียส จีเนียสรู้เปล่าว่ามันเซิร์ฟล็อกหัว นี่ได้หนึ่งหนึ่งกับจีเนียสแล้ว ผมลิขิตบันดาลเอ้ยยศอะไรวะมีดาวด้วยเหรอ โอเค มันก็จะมันมันก็จะ แตกจีเนียสแตกครับทุกคน ดูก่อน
อะไรวะขึ้นชูล็อกหัว อ๋อ ไม่ได้ฟังแล้ว
อยากเหมือนอยากตาย
เฮ้ยขออะไรวะ
มามาเดี๋ยว
ไม่เอาไม่อยากเล่นล็อกหัว
แตกตัวโอ้ยดอนแม่งออฟกอดจริงเลยว่ะ โอ
ส้วัสดไง
ดูดิจีเนียไปห้องไหนแล้วอ่ะ นั่นจีเนีย
วันใหม่
รอยะเลยจีเนียอยู่ห้องสิบห้าใจผมตรงกันนะหยอกหยอกหยอก เย้ยดอนแม่งออฟ
กูก็บอกอยู่ว่าเซิร์ฟต่อไปกู stream สวัสดมึงได้ยินกันป่ะเฮ้ย
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยจีเนียขึ้นแล้วนะครับทุกคน
เย็ดแม่พูดอะไรไม่เคยฟังกันเลยว่ะ เออ
โอ้ยไม่ไม่ชนะจีเนียสกูได้ไงวะ ชนะจีเนียสกูอะ มันยิงจีเนียสกูไอ้แม่งมันดีเห็นไหม เอาอันนี้ก่อนเลยแล้วกันมาดิ
เขาไปรอข้างในรถ
มันกูอ่ะ เราตั้งสมาธิก่อน แตก โอ้ยดอนมันออฟกอดว่าจีเนียสไปไหนอ่ะ เอ้ยจีเนียสลงเซิร์ฟไหนอ่ะ โอ้จีเนียสลงเซิร์ฟเหมือนเดิม
อ๋ออ๋อมันเป็นแบบล็อกหัวเหรอเมื่อกี้ เอ้า กูไม่รู้ไอ้เหี้ย
ไอ้ห้องหัวแล้วห้องล็อกหัวก็มานะครับทุกคนเหมือนแฟนตาซีเอ้ยไม่เหมือนหรอก มันไม่ไม่ใช่แนวแฟนตาซี <laughs> มันเป็นแนว ซองรัวๆ snipe รัวๆอย่างเงี้ย เฮ้ยไหนลองไหนลอง snipe ดูดิมันเป็นไงวะ
เขาคุยกับกูปะวะ
ลอง เอ็ม เค ดูดิ อ๋อใช่ด้วย ไม่ครับ เหลี่ยมกูเหรอ
เองไปตีกันเลยเดี๋ยวพี่ไม่อยาก
เหลี่ยมกูเหรอ
ได้ยินแล้ว
โอเคทุกคน เฮ้ย ไอ้ดอนมันออฟก็จริงๆเลยว่ะ เดี๋ยวไปเล่นต่อแล้วเนาะ น้องน้องไป safe zone ไปไล่ล่าจีเนียสต่อ
โอ้โหทุเรศว่ะ
อ้าวไอ้เหี้ยดักกูทะเลเสย
เดี๋ยวจีเนียสยิงว่ะ
ยิงสรรหาแต่หี เฮ้ยเฮ้ย
จีเนียสยิงได้ว่ะจีเนียสยิงได้ว่ะทุกคน ไม่ใช่จีเนียส จีเนียสอยู่ไหน
ไปสักที
ต้องการตัวจีเนียส มันโดนลุมจะตายกูว่าอะไรไง โอ้ยเนี่ยดูเนี่ยในฝูงจีเนียส คุณหญิงจีเนียส โอ้จีเนียสไล่ยิงอ่ะดูดิจีเนียสยิงเรา โอ้ดูดิเกินไป
โอ๊ยโอ๊ยใครเหยียบตีนกู
เล่นต่อจีเนียสไปไหนละ ไม่มีจีเนียสมาไม่มี ไม่ใช่ จีเนียสอยู่บนไป let's go
เก็บของไหม ให้มีเก็บของ
ยิงกูตายเนาะ ไอ้เหี้ยเนี่ยกูสักหน่อยไอ้เหี้ยเนี่ยต้องกูสักหน่อยนึง ไอ้เหี้ยเนี่ยกูต้องสักหน่อยนึงไอ้เหี้ยเนี่ยกูต้องสักหน่อยนึง ไอ้เหี้ยต้องกูสักหน่อยนึง มึงกูสักหน่อยนึงดีกว่ามึงกูสักหน่อยนึงดีกว่า ไอ้ซัดยิงกูจังยิงกูจัง ไม่ได้จีเนียสไม่ได้ล่าสักที นี่ไหนนี่ไหน นี่ไหนนี่ไหนไม่ใช่จีเนียส
อ้าวกูโดนลุมนี่หว่า
โอ้กูตาย โอเคครับทุกคนเซิร์ฟก็จะประมาณนี้นะกูไม่ได้ล่าและจีเนียสเหมือนกูมาเล่นเองอะตอนเนี้ยโอเคใครอยากเล่นก็ มาได้นะทุกคน เซิร์ฟนี้เซิร์ฟปีศาจ ประมาณนี้เลย โอเคไปละ เจอกันบ๊ายบายจุกรู